โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Armor Channel นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในเกม Idle Goddess อีกครั้งนะครับ ซึ่งอย่างจากคลิปที่แล้วผมเปิดหาน้องกังแพนด้าใช่ป่ะ โอเค ผมก็ไปอัดเติมมาแล้ว จนได้ ห้า ดาวนะ ไม่ใช่ ห้า ดาว ได้ ห้า ตัว โอเค แต่น้องกังฟูแพนด้าไม่เท่าไหร่ฮะ เซิร์ฟผม หกหนึ่งสาม เนี่ย มีตัวละครมาให้เปิดอีกแล้ว นั่นคือ นั่นคือแม่มดน้อยซากุระฮะ เออ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเกลือหรือเปล่านะ เรามาทำความรู้จักกับแม่มดน้อยซากุระก่อนดีกว่า เอออยู่ไหนเอ่ย เออเออแบบภาพ โอเค ทัดแสงนะ แล้วก็ไหนวะ เออ นี่ แม่มดน้อยซากุระ เฮ้ย น่ารักสุดๆ เป็นนักเวทนะครับ ธาตุแสงนะ โอเค มาดู skill คร่าวๆของเขาก่อนดีครับ อ่า skill แรกก็คือสุ่มโจมตีเป้าหมายหนึ่งรายนะ มองข้ามพลังป้องกันของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิดที่เกิดจาก damage เวท เกิด damage เวท สี่ร้อยยี่สิบ หากศัตรูอยู่ในช่วงห้ามรักษาจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติด stun นะ โอเค อันนี้ก็คือเพิ่ม buff เพิ่มเลือด เพิ่มโจมตีปกตินะครับ แล้วก็ skill นี้ครับ สุ่มโจมตีเป้าหมายศัตรูสองรายเกิดจาก damage เวท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขณะเดียวกันที่โจมตีเนี่ยฝ่ายจะลดพลังป้องกันของอีกฝ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานต่อเนื่อง สาม turn นะ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำให้ในสองรอบอีกฝ่ายไม่สามารถรักษาได้ก็คือห้ามฮิวด้วยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาแปลถูกหรือเปล่านะ โอเค แล้วก็เลือดพิฆาตทุกครั้งที่การโจมตีหากเป้าหมาย เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากการโจมตีครั้งดังกล่าวสังหารเป้าหมายมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายไม่สามารถคืนชีพได้ ก็คือห้ามห้ามฟื้น เออ ก็ดีไหมก็ไม่รู้ แต่ที่รู้น่ารัก ถือเคียว โอเค ซึ่งกิจกรรมเพิ่งมาวันแรกนะครับ ผมก็เลยจัดไปแล้ว เอ่อ เอ่อ ก็คือแพ็ค แปดสิบ เหรียญก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ อันนี้ประมาณ เจ็ดร้อย นะ ก็เป็นประมาณ สามพันสองร้อย นะ ได้กุญแจมาประมาณ เอ่อ จริงๆมันได้ ยี่สิบแปด ครับ แล้วผมได้จาก quest อีกหนึ่งเหรียญ ซึ่งอันเนี้ยผมจะบอกว่าแม่งกิจกรรมแม่ง คือสายฟรีมึงมึงจะไม่อะไรไหนเหรอวะ ดูนะครับ คุณทำ quest active เสร็จใช่ไหม แม่งให้แค่สองดอกเว้ย คือดอกนี้ ทำสี่อัน สี่ quest แล้วก็ได้นี้ใช่ไหม แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง พอเติมต้องเติมนะ เติมเท่าไหร่ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท มันก็จะได้อีกดอกหนึ่งเป็นสองดอก ซึ่ง what what the fuck oh shit ไอ้เหี้ยสายฟรีมึงจะอยู่ยังไง มันจะได้ไหมล่ะมีคือเข้าใจว่าดวงมันอาจแบบคนมันจะมีดวงอ่ะ ก็อาจจะได้ก็ได้ คือเปิดสองไพ่ปุ๊บปุ๊บแม่งได้อย่างเงี้ย แต่แม่งแบบ โอ้โห ให้ตายเถอะ โอเค แล้วก็เปิดตามจำนวนครั้งก็จะมีของแจกนะครับ เอ้ย มีแจกนี่ด้วยเหรอ อย่าใช้คำว่าแจกเลย เปิดถึง สามสิบ ครั้งได้ชิ้นส่วนอากาต้านะครับ ธาตุไฟ ซึ่งผมเติมไปแล้ว สามพันสองร้อย บาท ได้มา สามสิบแปด ดอก ที่เติมนะ สามสิบแปด ดอก และเนี้ยผมลั่นไปแล้วจาก quest รอบแรก เอ้ย quest กิจกรรม มา มันเป็นการไม่เสียเวลาครับ สามสิบเก้า ครั้ง ผมจะได้สักกี่ตัววะ ผมตีคร่าวๆเลยนะ ตัวละครแบบที่แบบมันต้องเติมเติมได้เนี่ย แม่งต้อง แม่งต้องอะไรวะ ตกตัวละพันอะ ห้าตัวก็ห้าพันอะ โอเค แต่นี้ผมนำร่องไปแล้ว มา เพื่อเอาน้องมาประดับทีมสุดน่ารัก ลุย เราจะเริ่มจากมุมก่อน เฮ้บ เฮ้บ เรียบร้อย เอาดอกไป เฮ้บ อือหือ สมุดธาตุ โอเค อือหือ อันนี้มันกล่องระดับไหนวะเนี่ย โอ้โห เกรด บี ถุย โอเค ครบสี่มุม เฮ้ย โอ้โห มือก็แม่นเหมือนกันนะเรา โอเค ได้สมุดเลือกฮีโร่นะฮะ ต่อมา เฮ้บ อ๋อ ชิด โอ้ ชิด โอ้ ชิด ไอ้ยังไม่ อืม จะให้กูหน้าล้างกระดานเลยไงวะ เฮ้ย เฮ้ย แอบอยู่ไหน โหล เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อ๋อ มีกุญแจเพิ่มให้ด้วย โอเค โอ้โห แต่ให้กูได้แล้วเหอะ ได้สักทีเถอะ โอเค ได้แล้ว นั่งไงต่อ รีเซ็ตได้ปะ เอ่อ ผมได้แล้วยังไงต่อ นะนะ ขอไปเช็คกระเป๋าก่อน เดี๋ยวต้องรีเซ็ตก่อนเราถึงได้อะเพื่อไงวะ โอ้โห ดูแม่งจิตใจ แต่เนี้ย กดไปเนี่ย แม่ง แม่งไม่หักอีกแล้วเว้ย เกมแม่งยังไงยังไงเนี่ย ผมขออนุญาต restart เกมสักครู่นะครับ อ่า โอเค กระดานแรกเราก็ได้น้องมาแล้วนะครับ หนึ่งตัว ใช้เลย โอเค น่ารัก ตัวหนึ่งก็แทบจุก อ่า ตอนนี้เราเหลือ ยี่สิบเจ็ด ตัว เดี๋ยวนะ อันนี้มันแถวละสี่ สี่ สี่ สิบหก สิบหก ใบถึงจะได้หนึ่งหน้านะครับ อันนี้ผมใช้ไปกี่ใบแล้วเนี่ย สิบห้า ก็วะ สิบห้าแล้วได้มาสอง โอเค ช่างมันไม่ต้องคิด เรารีเลยแล้วกัน เลือกใหม่ อืม เอาที่แม่งเดือดดาลหน่อย อืม อันนี้กล่องอะไรไม่รู้นะ เลือกมาก่อน เอ่อ โอเค ลืมบอกนะครับ แถวแรกก็จะเลือกได้หนึ่งชิ้น แถวสองเลือกได้สองชิ้น แถวสามเลือกได้สามชิ้นนะ มา รอบต่อมา กับอีกยี่สิบเจ็ดใบ มารับของก่อน เอาเลิกเอาชัย โอเค เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้ เปิดตรงนี้ก่อน ปั๊บ เรียบร้อย โดนสับขาหลอก อยู่มุมหรือเปล่า ปั๊บ ปั๊บ ได้มาอีกสองดอก โอเค เปิดไปแล้วสองนะ สาม อือหือ สี่ อือหือ ห้า อือหือ หก อือหือ อยู่ไหนอะ เจ็ด อือหือ แปด อือหือ เก้า อือหือ ให้ได้ไวๆหน่อยไม่ได้เหรอ ทำจริง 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 เฮ้ย ไอ้หนุ่ม โอ้โห ใบสุดท้าย โอ้ชิต อ้า สามสิบใบ What the fuck สุดๆ สามสิบใบได้ตัวสุดท้ายเลย เย้ โอเค ได้ตัวอากาต้ามานะ ในนี้ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย สองตัวเอง กับอีกสิบสามใบครับ ไปกระดานต่อมา เฮ้บ ขอให้มันได้สัก ตอนนี้ได้มาสองแล้วใช่ไหม ขอได้อีกตัวเลยป่ะกระดานเนี้ย ถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็จะแบบมีกำลังใจหรือได้ก่อน ได้ก่อนภายในสิบหกอ่ะ มันจะได้แบบไม่ค้างคาว่ะ โอเคครับ มาเริ่มกระดานที่สาม โอ้โห เปิดมุมก่อนเหมือนเดิม เปิดด้วยความว่องไว เผื่อมันจะฟุกมา อ้อ อีกสิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ย มันแกล้งกูชัดๆ โอ้โห เหลือเจ็ดดอกอะ อีกสอง สี่ หก แปด สิบ หืม เจ็ดดอกกับอีกสิบช่อง โอเค ดินไปหนึ่ง ดินไปสอง ดินไปสาม ดินไปสี่ อ้า แม่งเอ้ย อีกสามดอก จะได้ไปสุดท้ายอีกแล้วเหรอวะ ไม่นะ ไม่นะ โอ้ย ชิต สองดอกสุดท้ายครับ นี่มันสองในสามน้องไอ้เหี้ยถ้ากูเปิดไม่ได้นะ โอ้ชิต เออ มึงจะให้กูใบสุดท้ายแหละ กูดูออก อ๋อ แม่ง โอเคครับ หลังจากที่ไปเติมแบบเงินในเศษบัญชีมานะครับ อีกสามร้อย โอเค ใบนี้ก็ตัวที่สามครับ อืม เหี้ยโคตรเศร้า เหลืออีกห้าใบ ทำไมต้องได้แบบท้ายกระดานวะ ไอ้เหี้ย มันใช่ปะเนี่ย เอามาลุยกันอีกสักตั้งอีกห้าใบมา ต้องออกออกก่อนให้กูได้ปะฮะ อืมเปิดแบบไม่คิดอะไรห้าใบ โอเครับรางวัลปลอบใจ อืม ใบสุดท้ายครับ โอเคเรียบร้อย เจ๊งไหมไม่รู้ว่าเจ๊งว่ะเจ๊งถ้าเปิดสุดหน้ากระดานได้สองใบสองหน้าเนี่ยเจ๊งเจ๊งแน่นอน ตอนนี้ผมก็เหลืออีกกี่อีกกี่ช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดช่องกับอีกหนึ่งหน้านะถึงจะได้ห้าดาวนะ เอ้ยไม่ถึงห้าดาวถึงจะได้ห้าตัว สิบหกอีกเท่าไหร่วะหนึ่งสองสามหกสิบหกกับสิบเอ็ด เป็นยี่สิบเจ็ด ผมถึงจะได้ครบ ห้าตัวนะครับ โอชิตสุดๆไปเลย นี่ผมเสียเงินอ่ะผมตีคร่าวๆนะครับผมเสียเงินไปทั้งหมดสามพัน ห้า สามพันห้า เดี๋ยวนะได้อะไรมามั่งวะ ใช้ก่อนเอฟ สามพันห้าได้มาสามตัว ได้น้องซากุระมาสามตัวแล้วก็ได้ฟาดไฟ ตัวนี้ครับได้อากาต้ามาอีกหนึ่งตัวนะ นักเวทไฟแต่ผมคงไม่ได้ใช้หรอกนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ชายผมชอบตัวผู้หญิง <sighs> โอเค แต่ว่ากิจกรรมนี้ผมว่าผมน่าจะไปกดมาสัก ให้หมดแหละให้ได้ห้าตัวแหละเอาทำสิบดาวไปก่อนนะ โอเคครับถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโย่